แกปัญหากลิ่นตัวแรงอ่ะมันแก้ยากนะเว้ยแต่มันแก้ได้แก เพราะว่าเราใช้ครีมเพียวตัวนี้ค่ะ เจ้าครีมเพียวครีมทารักแร้ของแท้ต้องกระปุกสีฟ้าเท่านั้นนะจ๊ะบอกเลยค่ะว่าพี่ฟ้าใช้ตัวเนี้ยใช้มาแบบหลายกระปุกมากๆ เป็นคนที่มีกลิ่นตัวแรงแล้วแบบสารส้มก็ไม่หายใช้สารส้มบาดจักแร้ว่ะจักแร้เป็นแผล แล้วก็ใช้ อันนี้ใช้เองนะเนื้อครีมเข้มข้นมากเข้มข้นกว่าครีมทั่วไปถึง5เท่า แล้วไปใช้โรลออนจักแร้ดำขนก็ขึ้นเป็นตอๆเยอะโคตรทุเรศเลยแกเหมือนขนรักแร้ผู้ชายค่ะ แล้วพอใช้ครีมเพียวตัวนี้ วันแรกที่สังเกตและสัมผัสได้คือกลิ่นตัวฉันหายไปแล้วผัวปลื้มมากบอกเลยค่ะ แบบเอ้ยมาซูนจักแร้อะมานอนดมจักแร้ฉันแกแล้วประมาณ3วันรักแร้รู้สึกแบบเอ้ยมันนุ่มๆขึ้น เราก็ตอนแตะๆดูอะชอบแตะๆแล้วมาดมพอแตะปุ๊บเอ้ยมันรู้สึกเนียนนุ่ม พอใช้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะจะบอกเลยค่ะว่าขนรักแร้ขึ้นช้ากลิ่นตัวฉันหายไปแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะสองข้างรักแร้คือแบบขาวเนียนมากนะ แล้วก็รามเอามาทาตูดทาหัวเข่าทาก้นทาข้อศอกไปแล้วจ้า <laughs> คือปลื้มมากตัวนี้นะคะครีมเพียวครีมทารักแร้ของแท้ต้องกระปุกสีฟ้า เขาบอกว่าตอนนี้มีโปรส่งฟรีนะจ๊ะ ทักไปเลยจ้า